สวัสดี FC นะคะ สวัสดี FC เจี๊ยบซ่าทุกคนค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบ <laughs> เดินมาย่างเล่นหน้าบ้านค่ะ บริเวณ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้าน ข้างหลังเจี๊ยบตอนนั้นทุกคนจำได้บ่ว่าเป็นสวนบักแตงโม <laughs> สวนแตงโม อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านเจี๊ยบซ่าเด้อค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย รอบๆ บรรยากาศ เจี๊ยบย่างออกมาเล่นทุกคน ก็เลยแบบถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลง ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแลงแล้วนะคะทุกคน 6 โมงแลงแล้ว พาทุกคนย่างเล่น เดี๋ยวเจี๊ยบสิแพนกล้องไปฝั่งพุ้น ย่างเล่นนะคะทุกคนค่ะ บริเวณรอบๆ ค่ะ โอ้ย รถมาทุกคน ทั้งข้างหน้าข้างหลัง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ รถมา รถมา เจี๊ยบก็มาติดอยู่ทางโค้ง เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวไป ลงไปนี่ก่อน อย่าฟ้าวอันเวียนหัวเด้อค่ะ พุ้นป่าอ้อยทุกคนค่ะ หม่องนี้เป็นสวนบักแตงโม ตอนแต่ก่อนที่เจี๊ยบพาทุกคนมาเล่น นี่เลย บรรยากาศยามมื้อแลงทุกคน ตอนนี้ 6 โมงแล้ว 6 โมงแลงแล้ว ว่าสิแบบพาทุกคนมาย่างเล่น มื้อใดกะบ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสพาทุกคนย่างเลาะก่อน หนาวบ่ทุกคน เป็นจั่งใดแหน่ ไผอยู่ไสแหน่ ตอนนี้เจี๊ยบก็ยังแบบอยู่พัทยาคือเก่า อยู่พัทยา อันนี้ก็เป็นป่าอ้อย แต่ว่าเพิ่นรื้อออกแล้วทุกคน รู้สึกว่าเพิ่นสิปลูกหญ้าบ่ ลุงจะปลูกหญ้าบ่ แต่ก่อนเพิ่นไถแล้ว แต่ว่าเพิ่นไถแล้ว แต่ว่าเอาหญ้ามาปลูก แม่นบ่ ใช่ไหมทุกคน ลุงไปไสวะ บ่เห็น ป่าอ้อย หม่องนี้บ่ทันละได้ปลูกหยัง ต้นบักแข้ง ต้นบักแข้ง เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาย่างไปเบิ่งอันหม่องอันนี้เด้อทุกคน ฟังเสียงไปก่อนเด้อจ้า <laughs> ฟังเสียงเจี๊ยบซ่าไปก่อนนะคะทุกคน ปีใหม่บ่ได้กลับบ้านเลยทุกคน ปีใหม่ไม่ได้กลับบ้านนะ นี่ โอ้ ฝรั่ง ทุกคนอย่าฟ้าวเวียนหัวเด้อ เจี๊ยบสิพาย่างไปเบิ่งร่องน้ำ เจี๊ยบสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งที่เจี๊ยบเคยมาเก็บผักบุ้ง หม่องพู้น ตอนนี้มันมีอัน ลุงเพิ่นปลูก ลุงปลูกอัน ปลูกอิหยังวะ ปลูกอิหยังบุ แล้วก็ขุดอันคลองน้ำแหม เจี๊ยบบ่ย่างออกมาเบิ่งจักเทื่อ แต่ว่าขี่รถผ่านอยู่เด้ทุกคน เห็นบ่ บรรยากาศยามแลงดีดี เจี๊ยบมัก แต่ว่าบ่ค่อยได้ออกมา เห็นบ่ คือจั่งอยู่บ้านเฮานี่แหมทุกคน มัก ติดทะเลเด้เนี่ย ขี่รถไปประมาณ 5 นาทีก็ฮอดทะเล ว้าย กล้วยทุกคน เฮามาลักกล้วยไหม นี่ ตอนนั้นที่ว่าเจี๊ยบมาลงเก็บผักบุ้งเนาะ สมัยก่อน นี่ แต่ว่าลุงสงสัย แต่ว่าลุงติดป้ายไว้ว่าห้ามเข้าเด้ทุกคน เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่เพิ่นเฮ็ดแรกๆ อะ มันมีคนเข้าไปหลาย มีคนเข้าไปหลาย มีใครไหม เนี่ย ตอนนั้นเจี๊ยบอะย่างเข้ามาเล่นอยู่ เห็นบ่ เดี๋ยวเจี๊ยบซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ทุกคน ปลูกอีหยังบ่ฮู้ เจี๊ยบบ่กล้าเข้าไป ตอนแรก แต่ก่อนเจี๊ยบเข้าไปอยู่ บัดนี้ตอนนั้นน่ะ มันมีคนเข้าไป สงสัยไปลักของลาว ลาวติดป้ายไว้เด้ว่าห้ามเข้า เจี๊ยบก็เลยบ่อยากเข้าไป อุ้ย มีรองเท้าด้วย เนี่ยเห็นไหมทุกคน บรรยากาศแบบว่าดีมาก มันคือแบบฟีลที่อยู่นาเฮาเลย อยู่นำไฮ่นำนา อยู่นำท่งนำท่าน่ะทุกคน แต่ว่าจริงๆ แล้วมันอยู่พัทยานะทุกคน อยู่ติดจอมเทียนเลย บ้านเจี๊ยบมันอยู่ติดทะเลจอมเทียนเลย ขี่รถไปประมาณ 5 นาทีก็ฮอด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะทุกคน 6 โมงแลงแล้ว เจี๊ยบก็เลยออกมาย่างเล่นมื้อนี้ อารมณ์ใดบุ พู้นบ้านเจี๊ยบอยู่ติดหลังคาสีเขียว ติดหลังคาสีเขียว บ้านเล็กๆ หรอกทุกคน นี่พาทุกคนมาเบิ่ง ไป เดี๋ยวพากลับบ้าน พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง มีรถบ่ ไป ผู้ใดเข้ามากะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจี๊ยบซ่าแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไลฟ์เลย เพราะว่าทำงานหลายอย่างนะคะ ติดภารกิจเฮ็ดงานหลายอย่างทุกคน เจี๊ยบก็เลยบ่มีเวลาไลฟ์เล่น ผู้ใดเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ มีรถไหม สิพาทุกคนย่างกลับบ้านแล้วเด้เนี่ย <laughs> พาทุกคนย่างกลับบ้านแล้ว ทุกคน รถแล่นผ่าน กำลังสิมืดแล้ว นี่นะ มันกำลังสิมืดแล้วทุกคน ไป ย่างเมือเฮือน ย่างเมือเฮือน ย่างเมือเฮือนทุกคน มักบรรยากาศยามมื้อแลง แต่ว่าบ่ค่อยได้มา ลุงไปไสวะ ไม่เห็นลุง ไปทุกคน เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้ว นี่ล่ะทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เห็นบ่ เจี๊ยบมักแหม เบิ่งแหน่ มันคืออยู่นำบ้านเฮาเลยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งแหน่ เนี่ยเห็นบ่ ป่าอ้อย โอ้ย รถมาอีกแล้ว รถมาอีกแล้ว ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส ไป ย่างเมือ เมือเป็นหมู่กัน ฝากแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดเห็นคลิป เห็นเวลาเจี๊ยบไลฟ์ เจี๊ยบลงคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบซ่าด้วยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจเจี๊ยบซ่าสาวกาฬสินธุ์แหน่เด้อค่ะทุกคนเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมกอดของทุกคนแหน่เด้อค่ะ <laughs> โดนๆ หันสิได้ไลฟ์ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เจี๊ยบอะติดภารกิจแบบทำงานหลายอย่างเนาะ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ทุกคน คันมีโอกาสเดี๋ยวสิมาไลฟ์ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิมาไลฟ์เม้ามอย จะมาไลฟ์เม้ามอยนะคะทุกคน เจี๊ยบสิเมือแล้วเด้นี่ นี่ สิฮอดเฮือนแล้ว จะถึงบ้านแล้ว เอาเป็นว่าไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้กะสวัสดีและขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย